ร่วมกันหาคนเป็นร้อยครับมาวันนั้น100 200 200คนนะครับ
100-200คน
คือปูพรมหากันมีทั้งผู้หญิงผู้ชายช่วยกันหมดครับ
คือเดินปูเป็น10 กิโลใช่ไหมเห็นบอก
ก็ตอนนั้นไม่ถึง10 กิโลครับแต่เราใช้พื้นที่บริเวณหมู่บ้านเนี่ยแถวสวนมันสวนยางพาราใกล้เคียงเนี่ย
ฮะ
ตรงไหนที่เป็นโล่ที่โล่งๆซ้ำที่คิดว่าน้องอาจจะหลงทางเข้าไปแล้วก็ไปล้มหรืออะไรอยู่แถวๆนั้น แต่ถ้าน้องเป็นล้มเลยเราก็น่าจะเจอก็น่าจะเห็นครับ
ครับผมแต่ที่แน่ๆวันที่น้องหายไปเนี่ยนะฮะมีเด็กในหมู่บ้านละแวกเดียวกันเนี่ยบอกว่ามีชาย2 คนเนี่ยลุกลี้ลุกลนวิ่งอยู่แถวๆนั้น
ครับ
เด็กๆจำหน้าได้ไหมฮะ
เด็กจำหน้าไม่ได้ครับเห็นบอกว่าใส่เสื้อสีส้มแขนยาวแต่มองไม่เห็นหัว
ฮะ
เห็นน้องเขาบอกว่าไม่เห็นหัวผมก็เลยสันนิษฐานว่าถ้าเป็นคนร้ายก็น่าจะใส่วอร์มปิดบังใบหน้า
งั้นพี่สาวตื่นขึ้นมาน้องหายไปแล้ว
ครับ
บริเวณหน้าบ้านตรงนั้นมันเป็นยังไงฮะ
ก็เป็น
เป็นแคร่หรือเป็น
คือที่บ้านพี่สาวหลับจะเป็นตะแคร่นะครับส่วนน้องเนี่ยจะเล่นอยู่ตรงทางซอยหน้าบ้านครับเป็นถนนครับเป็นถนน
ครับ ก็คือแยกกันอยู่คือพี่นอนอยู่บนแคร่
ครับ ครับ
แล้วก็มองน้องอยู่ตลอดเวลา
ครับ
พี่หลับไปน้องเล่นอยู่บนลานดิน
ใช่ครับ
ถูกไหมฮะเล่นอยู่บนลานดิน
ครับ
ตื่นขึ้นมาปุ๊บหายไปแล้ว
ครับ
แล้วหลังจากนั้นพี่สาวตามไหม
ก็ตามหาครับตามหาอยู่พักหนึ่งก็เข้าใจว่าป้าจะเป็นคนมารับน้องไปก็เลยรีบไปถามป้าอยู่ที่บ้านซึ่งบ้านป้าอยู่ติดกับถนนใหญ่
ครับ
ปรากฏว่าป้าก็ตกใจว่าป้าไม่ได้ไปรับ ก็เลยรีบเข้ามาหาน้อง พร้อมกับพี่สาวเขา ซึ่งตอนนั้นผมก็กำลังที่จะไปส่งพระอาจารย์อยู่ที่อำเภอหนองสูง
ครับ
ครับซึ่งผมขึ้นแยกตัวไปรับพระอาจารย์อีก
ครับ
ที่วัด กลับลงมาตอน10 โมงครับตอน10 โมงก็มาจอดรอแฟน
อืม
ซึ่งเป็นป้านี่แหละครับก็ตอนนั้นกำลังหาเด็กอยู่ผมก็เข้าใจว่าหลานผมเนี่ย น่าจะเล่นอยู่บริเวณหมู่บ้าน
ครับ
นะครับไม่คิดว่าหลานจะโดนอุ้มไปแบบนี้
วันนั้นวันที่เท่าไหร่นะฮะ
เป็นวันที่11ครับ
11นะฮะ
ครับผมคนที่เดินนำหน้าผมมีใครบ้างเดินนำข้างหลังผมก็ยังจำได้เลยว่าใครบ้างแล้วคนไหนเป็นคนพูดใส่ผม
อืม
คนที่มาพูดกล่าวหาผมน่ะผมบอกให้ไปเอาพยานมาเลยคนที่พูดใส่ร้ายผมน่ะชื่ออะไร
อืม อืม อืม
ที่หาว่าผมไปเอ่ยชื่อเขาน่ะ
คือจำได้หมด
จำได้หมดครับวันที่11ผมน่ะชื่ออะไร
อืม อืม
ที่หาว่าผมไปเอ่ยชื่อเขาน่ะ
คือจำได้หมด
จำได้หมดครับวันที่11วันที่11ผมถามเลยว่ามีใครบ้างที่มีความจำดีถึงขนาดจำได้แม้กระทั่งทุกนาทีที่ตัวเองไปไหนมาไหนทั้งวัน
คือจำได้หมด
จำได้หมดครับวันที่11ผมวันที่11ผมถามเลยว่ามีใครบ้างที่มีความจำดีถึงขนาดจำได้แม้กระทั่งทุกนาทีที่ตัวเองไปไหนมาไหนทั้งวันเพราะคนที่เดินข้างหน้าผมนะผมจำได้เลยว่าเราเดินลงมาเนี่ยเราไม่ได้คุยกันแม้แต่คำเดียวเพราะต่างคนต่างเดินลงมา
ครับ ปกติแล้วลุงพลขึ้นไปบนเขานั้นบ่อยไหม
เขาภูเหล็กไฟผมน่าจะไม่ขึ้นเลยครับ
อ่า
ซึ่งตอนกลางคืนผมไม่เคยออกค้นหาน้องเลย
อืม
ผมนอนหลับอยู่ที่บ้าน
ครับ
ผมจะไปช่วยงานเฉพาะตอนกลางวันเท่านั้น
อืม
ครับ
มีบางคนขอโทษนะลุงบางคนเนี่ยเขาบอกว่าสิ่งที่ลุงแสดงออกอ่ะขอโทษนะฮะเหมือนกับ เป็น acting อ่ะ สร้างประเด็นขึ้นมาลุงมองเรื่องนี้ยังไงขอโทษที่ผมถามคำนี้นะเพราะมีคนเขาพูดแบบนี้ขึ้นมา
ผมก็อยากรู้ความรู้สึกคนที่พูดนะครับทำไมมีความรู้สึกอย่างนี้ว่าผม ไปแสดงมันไม่ใช่เรื่อง ภาพยนตร์นะครับว่าเราจะทำแบบนั้นน่ะ
ลุงเคยได้ยินใช่ไหมที่คนมาพูดแบบนี้ลุงเคยได้ยินใช่ไหม
นี่หลานผมทุกคนน่ะ ก็ได้ยินมาบ้างครับแต่ไม่อยากจะไปพาดพิงหรือไปพูดอะไรให้เขาเพราะว่าเขาไม่ได้ เจอเรื่องแบบที่เราเจออยู่ครับ ไม่ใช่ว่าผมร้อนตัวที่ออกมาพูดสื่อเขาเกาะติดอยู่ที่บ้านอยู่แล้ว
แต่มันต้องมีอยู่แล้ว มันต้องมีอยู่แล้วเพราะเราก็เปิดกระเป๋าอยู่ถูกไหมฮะ
ผมถามคนเป็นสิบสิบคนเขาก็บอกคนที่เขามีความรู้เขาบอกมันก็ต้องมีบ้างแหละถ้าเอาจุดนั้นไปตรวจ
เออ อืมอืม
แล้วมาอยู่วันนึง เจ้าหน้าที่มาหาผมบอกว่ามีเรื่องปรึกษาให้ไปเจอที่บ้าน
เออ ครับ
ผมก็ไป วันนั้นรู้สึกผมจะพาน้องโอมไปโรงพยาบาลผมไม่คิดว่า
น้องโอมคือลูกชาย
ใช่ครับน้องโอมไม่สบาย
ฮะ
พอกลับมาท่านบอกว่าท่านมีเรื่องจะปรึกษาให้ไปเจอที่บ้านพอผมไปถึงที่บ้านปุ๊บ พิสูจน์หลักฐานมาที่บ้านผมเลย
เต็มเลย
ครับเพื่อที่จะมาค้นรถผมจะค้นในบ้านแต่ผมไม่ให้ค้นเพราะไม่มีหมายค้นไม่มีอะไรเลย
เออ
ผมก็เลยขับรถออกมาหน้าบ้าน ปรากฏว่าทีมข่าวนักข่าวเขาที่อยู่ในพื้นที่เขาก็มาตั้งกล้องทำข่าว
อืม
เจ้าหน้าที่ถึงเอาโปลิสไลน์มาล้อมแต่มีเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานขึ้นไปที่รถผมแล้วแต่เขาลงมาเพื่อที่ใส่ชุด
อ่ะ
PE อะไรเขานั่นแหละ
เออเออ
ใส่ขึ้นไปปรากฏว่าหลังจากตรวจพิสูจน์หลักฐานในรถผมแล้ว
เขาจะตรวจหาดีเอ็นเอของชมพู่มีในนั้นไหม
ผมคิดว่าน่าจะหา
อ่า
ถ้าถามว่าดีเอ็นเอชมพู่ในรถผมมีไหมล่าสุดเดือนมีนาน้องก็ขึ้นรถผม
อืม
เคยอาเจียนใส่รถผม
แม่เขารู้ไหม
แม่เขาก็รู้ครับวันที่น้องอาเจียนมันอาจจะนานแต่รถผมไม่เคยล้างไม่เคยทำความสะอาด
เออ เออ
ภายในรถผมใช้แค่ผ้าเช็ด
อืม
แต่รถของญาติๆมีเกือบจะทุกคนแต่ทำไมมาตรวจแค่รถผม
ครับ
วันนั้นทำให้ผมเสียใจมากแล้วผมเลยต้องโกนหัวโกนคิ้ว
ท่านรองครับมีอะไรอยากจะถามไหม
ก็ไม่มีอะไรถามผมคิดว่าตำรวจก็ถามหมดแล้ว
ครับ
ว่ามันเกี่ยวข้องไงเพราะผมไม่อยากถามเรื่องมันจะเสียรูปคดีแต่เราดูจากสภาพของที่จุดที่น้องเนี่ยอย่างภาพอย่างเงี้ยผมไม่เชื่อว่าน้องเดินไป
ครับ ครับ
เนี่ยอย่างเงี้ยน้องเดินไปไม่ได้
ครับลุงครับบังเอิญผมได้เห็นคลิปหนึ่งตอนที่ลุงเองเนี่ยไปเจอศพน้องนะฮะวันนั้นลุงบอกว่าคนที่ต้องสงสัยจะเป็นคนที่ติดยา ใช่ไหมฮะแล้วก็เดินอยู่ในหมู่บ้านเนี่ยที่ไปดักทางไว้เลย ตอนนั้นมันยังอยู่ไหม
สิ่งนี้คุณลุงพลรู้ได้ไง ทำไมลุงพลต้องพูดมา
อันนี้ลุงพล อันนี้ที่ลุงพลบอกลุงพลสงสัยว่ามันมีคนที่ติดยาเนี่ยแล้วบอกว่าให้ไปดักทางไว้เลยให้ไปแจ้งเลยเนี่ยไอ้ตรงนี้ฮะลุง
ทำไมลุงพลต้องพูดอย่างนี้แล้วทำไมลุงพลรู้ได้ยังไงแต่คนตัวที่ลุงพลคิดว่ามีเนี่ยมีตัวตนไหม
เขามีตัวตนไหมคนนั้นนะลุงตรงนี้คือมันมีเรื่องของความน่าสงสัยตรงนี้ขอโทษผมไม่ได้สงสัยนะหมายถึงแบบบางส่วนเขาสงสัย
ที่บอกว่าเป็นชายอายุประมาณ30 ปี
ครับครับพี่หนุ่มคุยกับผมใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็วันที่ผมพูดออกไปก็คือก่อนหน้าวันที่จะเจอน้องอ่ะผมได้มีโอกาสปรึกษากับพ่อแม่เขาครับว่าเขาสงสัยใครในหมู่บ้านบ้างซึ่งพ่อแม่เขาก็มีคนสงสัยในหมู่บ้านอยู่แต่เราไม่ขอเอ่ยชื่อนะครับก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นคนคนนั้นไหมที่ผมพูดออกไปก็คือหมายถึงลักษณะว่าเราได้คุยกันก่อนหน้าครับ
ครับผม ลุงฮะอีกคำถามหนึ่งลุงอย่าว่าผมนะผมถามแบบตามเนื้อผ้านะลุงจะได้แบบหมดข้อสงสัยเดี๋ยวคนจะมาด่าผมอีกว่าผมไปถามลุงพลอย่างนี้ได้ยังไงลุงพลถามอีกเรื่องหนึ่งทำไมลุงพลถึงไม่เห็นสภาพของน้องตรงนั้นน่ะทำไมลุงพลถึงไม่ฉุกคิดมาก่อนเฮ้ยหลานกูถูกข่มขืนหรือเปล่าวะเพราะว่าสภาพที่น้องนอนอยู่เนี่ยลักษณะท่าทางกายภาพเนี่ยมันนอนแบบมันผิดวิสัยอ่ะแต่ทำไมลุงถึงพูดคำนึงว่าน้องเนี่ยน่าจะขาดอาหารสารอาหารตาย
ผมคิดว่า คนบ้านกกอกไม่มีพฤติกรรมแบบนั้นนะครับไม่น่าจะมีคนที่มีพฤติกรรมลักษณะ ทำกับเด็กแบบลักษณะข่มขืนนะผมก็เลยไม่สงสัยครับว่าน้องจะต้องโดนข่มขืนก็เลยไม่ได้คิดเรื่องนั้นครับ
โอเคคือที่ผมถามลุงพลไปคุณผู้ชมครับอยากให้เข้าใจผมด้วยนะคือเราถามในมุมที่ลุงพลแกจะได้แก้ข้อสงสัยอะไร
เพราะว่าผมรักชมพู่เหมือนกับลูกคนหนึ่ง เป็นไปไม่ได้ที่ผมจะไปทำกับหลานผม
ครับ
เพราะผมเคยพูดอยู่แล้วว่าถ้าพ่อแม่เขาไม่เลี้ยงชมพู่ผมสามารถเอามาเลี้ยงเป็นลูกผมเองได้
พูดกับเขาเลย
ผมเคยพูดไปแล้วครับแต่ผมอาจจะไม่พูดกับพ่อแม่เขา
ครับ
ซึ่งหลานชมพู่คนนี้เนี่ยเขามีความผูกพันกับผมมากซึ่งผมก็พยายามเอ็นดูเขาซึ่งผมรู้ว่าครอบครัวของน้องเขาอยู่กันยังไง แต่ละวันเขาอยู่กันยังไงผมในฐานะที่เป็นลุงเขย
สุดท้ายเมื่อวานลุงพูดครับเนี่ยนะแรกออกมาเนี่ยเขาบอกเลยว่าร่องรอยการถูกล่วงละเมิดเนี่ยไม่มีนะฮะร่องรอยของการถูกทำร้ายร่างกายเนี่ยไม่มีมีร่องรอยการบีบคออะไรมีไหมฮะ
ไม่มีครับ
ไม่มีอะไรเลย ผมถามว่ามันเป็นไปได้ไหมว่าไอ้คนร้ายคนเนี้ยคืออันนี้ผมเข้าข้างลุงไว้ก่อนว่าผมเชื่ออย่างลุงไว้ก่อนว่าเด็กไม่น่าจะเดินไปถ้าเกิดตามที่ลุงพูดนะตามโขดหินตามผาตามอะไรเดินโหมันลำบากมากเด็ก3 ขวบผมมีลูกผมรู้ ผมถามอย่างนี้เป็นไปได้ไหมมันอาจจะมีคนอุ้มเด็กไปแล้วไปทิ้งไว้ข้างบน อาจจะเอาไว้ให้กินเหมือนแกล้งแม่เขาแกล้งพ่อเขาเอาเด็กไปโยนทิ้งไว้ข้างบนแล้วก็เอาอาหารไว้ให้มันกินแล้วเดี๋ยวให้คนตามคือแกล้งอ่ะสุดท้ายเด็กหาทางกลับไม่ได้ตายอยู่ข้างบน
ครับ คือประเด็นนี้ผมได้คุยกันนอกรอบนะครับในส่วนหนึ่งก็คือในความเป็นจริงเนี่ยเราต้องแยกประเด็นนะครับณวันนี้เนี่ยแน่นอนคืออย่าเอาผลชันสูตรที่บอกว่าไม่มีบาดแผลไม่มีอะไรต่างๆเนี่ยนะมาเป็นเหตุว่านั่นแสดงว่าไม่มีคนกระทำแล้วก็ไม่มีผู้กระทำความผิดไอ้อย่างเงี้ยมันต้องแยกกันก่อนเพราะว่ามันจะมีอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของนิติวิทยาศาสตร์นะครับญาติสงสัยเกี่ยวกับเรื่องขึ้นไปได้อย่างไรนะครับมันก็ต้องเอาเรื่องนิติวิทยาศาสตร์เข้าไปเกี่ยวข้องลายพิมพ์นิ้วมือ DNA
สภาพแวดล้อม
ทั้งหมดนะฮะมันอาจจะไปเจอซองมาม่าอาจจะไปเจอ ก้นบุหรี่อาจจะไปเจออะไรวัตถุพยานระหว่างทางเนี่ย
ต้องดูให้หมด
ต้องดูหมดพอดูเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะสามารถเอามาเชื่อมโยงนะครับในเรื่องราวต่างๆได้ซึ่งผมเชื่อว่าเขาทำแล้ว
ใช้เรื่องต่างๆเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่า น้องจะไม่ถูกฆาตกรรมนะไม่ใช่ต้องแยกกัน
ครับ ทีนี้ในมุมของกางเกงเรื่องของการของเด็กปัสสาวะเนี่ยคือเรื่องนี้คือถ้าเกิดมีในฐานะของนักอาชญาวิทยาเนี่ยตัดประเด็นนี้ทิ้งไหม
จริงๆแล้วในการเราจะดูว่าสาเหตุพฤติกรรมของคนกระทำความผิดนะคนร้ายเนี่ย ต้องใช้พยานหลักฐานทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมาประกอบกัน การชันสูตรศพนะพยานหลักฐานทางนิติเวชนิติวิทยาศาสตร์ประจักษ์พยานพยานวัตถุ หรือพยานหลักฐานทางวิทยาศาสตร์หรือเทคโนโลยีมาประกอบกัน ส่วนหนึ่งหลักๆ คือนิติเวชคุณหมอให้ความเห็นไปแล้ว นิติวิทยาศาสตร์ก็ต้องมาดูต่อเส้นผมเส้นขนรายละเอียดดีเอ็นเอใครก็ไม่เกี่ยวข้องบ้าง ผมก็เชื่อว่าทางตำรวจจริงแล้วเนี่ยเขากุมไว้แล้วแหละว่าการตรวจพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ทางเทคโนโลยีเนี่ยเพื่อพิสูจน์ว่าคนคนนั้นเนี่ยพูดจริงไม่จริงเนี่ยผมเชื่อว่าเขามีข้อมูลในมือแล้วล่ะ
ครับ
เพียงแต่ว่าจะหาจิ๊กซอว์บางตัวไปหาความเชื่อมโยง เพื่อยืนยันว่าคนคนนี้แหละคือคนร้าย ตรงนี้อาจจะกำลังหาจิ๊กซอว์ชิ้นนั้นอยู่
คนร้ายนะฮะอย่างที่ตำรวจก็สงสัยเนี่ย
คือจริงๆผมก็ยังมองว่าณวันนี้เนี่ยข้อมูลที่เราเห็นนะครับเห็นตามสื่อความข้อมูลก็มีข้อมูลตอนนี้ปล่อยออกมาคือข้อมูลทางนิติเวชก็คือทางเรื่องการผลการผ่าชันสูตรอีกส่วนหนึ่งที่เรายังไม่ได้เห็นนะครับหรือเราไม่ได้ทราบข้อมูลจริงๆคือข้อมูลทางนิติวิทยาศาสตร์นะครับข้อมูลการตรวจ DNA ข้อมูลต่างๆพวกนี้นะครับอาจจะมีข้อมูลอะไรบางอย่างที่มีความเชื่อมโยงแต่มันยังไม่ครบถ้วนนะครับที่จริงๆโดยการทำงานของตำรวจเองเนี่ยคงจะไม่มาแถลงว่ามีผลของ DNA ไปเชื่อมโยงกับใครอะไรยังไงในเบื้องต้นก็คงจะเก็บไว้เป็นหลักฐานหลักนะครับแล้วก็เอาไว้สรุปในเบื้องต้นเนี่ยผมคิดว่าณตอนนี้นะครับมันจะมีข้อมูลเพิ่มเติมก็คือข้อมูลการสืบสวนสอบสวนที่อาจจะบอกว่าพุ่งแล้วเห็นว่ามีผู้ต้องสงสัยอะไรต่างๆนะครับก็คงอยู่ในขั้นตอนการรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดครับเพื่อจะสรุปสำนวนให้ได้ครับผมคิดว่าตรงนี้เนี่ยจริงๆรออีกสักนิดนึงนะครับไหนๆเราก็รอมา60 กว่าวันนะครับ
ชีวิตเนื่องจากขาดอาหารขาดน้ำไม่มีร่องรอยของการถูกทำร้ายตำรวจปิดคดีเลยนะ แต่อันนี้ผมไม่เขียนลงไปปุ๊บเขาก็ต้องทำงานต่อ
คือผมมุมมองนะคือต่อให้สรุปอย่างนั้นได้นะครับสรุปอย่างนั้นได้มันก็จะเกิดคำถามย้อนกลับมาเมื่อครู่ที่สังคมยังถามอยู่ว่าเด็กจะขึ้นไปได้อย่างไรเพราะว่าอาจจะมีคนอุ้มขึ้นไปแล้วไปวางไว้ไหมแล้วก็เด็กขาดน้ำขาดอาหารมันก็ต้องสืบต่ออยู่ดีครับเพราะการที่จะไปสรุปว่าณตอนนี้ข้อมูลเนี่ยบอกว่าไม่สามารถสืบสาเหตุการเสียชีวิตได้หรือแม้กระทั่งว่าสรุปว่าเป็นขาดน้ำขาดอาหารจึงไม่ได้แตกต่างกันในแนวทางการสืบสวนสอบสวนที่อย่างไรก็ต้องเดินต่อว่าให้สิ้นข้อสงสัยเพราะสังคมยังสงสัยอยู่เยอะครับเรื่องนี้
นี่คือข้อหาทอดทิ้งให้ถึงแก่ความตาย
ครับทีนี้ผมขออนุญาตถามแบบนี้ในแต่ละครั้งที่ลุงพลเองเนี่ยนะฮะได้มีการไปออกรายการต่างๆนานามีการพูดหรือแม้กระทั่งมากับผมเองเนี่ย พูดคำพูดเหล่านั้นมันเอาไปเป็นหลักฐานในชั้นศาลได้ไหม
ก็มันอาจจะใช้ได้ในการนำไปซักค้านถึงความน่าเชื่อถือเพราะเนี่ยแม่น้องชมพู่เขาต้องตั้งทนายเข้าไปเป็นโจทก์ร่วมอยู่แล้ว
ครับ
และถ้าอัยการฟ้องเนี่ยเขาต้องซักจะพูดยังไงเขาถามว่าคุณพูดอย่างนั้นไม่วันนี้นะผมบอกให้สื่อมวลชนเนี่ยเป็นห่วงที่6ของกระบวนการยุติธรรมหลายคดีเนี่ยคุณหนุ่มเคยสัมภาษณ์ใครเนี่ยนะทนายจำเลยเขาขอเทปไปเขาอัดคลิปไปเลย
ครับ
เพราะคนที่เป็นสังเกตไหมตำรวจไม่ค่อยมาตอบเลยเดี๋ยวนี้คือที่ไม่มาตอบเพราะว่าพอไปตอบในศาลเขาจะเอาที่ให้สัมภาษณ์ไปยัน คุณเคยพูดอย่างนี้ไงนี่ไงแล้วคุณมาพูดวันนี้อย่างนี้จะเชื่อยังไง คำพยานก็จะเสียไป
ของประเทศไทยเราเนี่ยไปสาบานทุกคนเลยเอาให้ตายไปข้างนึงเลยผมกล้าสาบานอย่างนั้นเลย ไปสาบานกันหมดทุกคนพี่น้องเนี่ยถ้ามีใครส่วนร่วมในการตายของน้องชมพู่ให้มันมีอันวิบัติในครอบครัวมันชิบหาย เอาอย่างนั้นเลยให้มันตายกันข้างนึงให้มันตายโหงไปกับน้องชมพู่เลยผมกล้าสาบานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เดี๋ยวนะลุงนะ